ว้าว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า Turtle นะครับ ก็คือเจ้าเต่านั่นเอง เจ้าเต่านี่เป็นสีชมพู และข้างหลังเป็นสีเขียว จะได้สีอะไร มาดูกันเลยครับ แทนแทนแทนมาแวว เอออูอานี่ นะครับ มันจะมีกลไกอย่างนี้ เออ เราก็เอาอันนี้ออก อืออีอือแอแอเทงเทง นี่ Robot Dinosaur Frog กบ ไทรเซราทอป Rabbit กระต่าย แล้วก็นี่ Brachiosaurus นี่ Spinosaurus แล้วตัวนี้ก็ Dinosaur สายพันธุ์อะไรไม่รู้ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บายบาย